เอาเว้ยคือกูเห็นเกมนี้แล้วแม่งแบบโคตรน่าสนใจเกมนี้มีชื่อว่า I wanna test the game คือมึงสนใจที่จะ test เกมนี้ไหมอะไรคือเกมนี้นะครับผมแม่งเป็นเกม parkour ที่โคตรจะธรรมดาเลยนะฮะแต่ว่ามันมีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งสมมติกูกระโดดไปตรงนี้เนี่ย กูก็จะตายทันทีเลยคือมันเป็น map คือมันเป็น
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
map ที่ค่อนข้างที่จะกวนตีนมากแต่เอาเป็นว่ากูจะลองดูนะครับผมว่ากูจะหัวร้อนมากสักแค่ไหนกันเชียวแล้วกูจะผ่านด่านได้หรือเปล่าถ้าพร้อมกันแล้ว let's go
เฮ้ยนี่มันลา Lawa Bux มาพร้อมกับการกด game pass สุดคุ้มและระบบฟาร์มเกมสุดเฟี้ยว มีทั้ง Blox Fruits คิงสังกะสีและ All Star แบบได้ของเร็วเกิน และยังมีระบบขาย Robux แบบ ไอ ดี Pass รหัสต้องอายุ สิบสี่ วันขึ้นไปนะเจ๊ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป
มาด่านแรกนะครับผมก็จะเป็นด่านที่กูโชว์ไปเมื่อกี้รู้สึกว่า step การเล่นนะครับผมก็น่าจะต้อง น่าจะต้องโดดไปทางข้างๆเอามันไม่มีวิ่งซะด้วย ว้าว that a cool looking อะไรกูลองใหม่
Baba Booey.
เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันกระโดดได้สองรอบบอโอเคกูได้ trick ใหม่ละ อ่ะเป็นไงกูรอดแล้ว น่าจะต้องกระโดดข้างๆอย่างเดียวเลยเหรอมั้ง อ่ากระโดดข้างๆอย่างเดียว กูเริ่มใหม่มาหลายรอบแล้วตอนนี้แต่ว่ากูก็ยังไม่หัวร้อนมากสักเท่าไหร่นะยังชิวๆอยู่ แล้วก็มาตรงนี้ ไม่ไม่รู้สึกหัวร้อนเลยสักนิดเดียว อ่าเป็นไงกูผ่านได้เว้ย แล้วกูจะผ่านยังไงล่ะอีเวนสมาธิ แล้วทำไมมันต้องล่องหน ทำไมทุกคนที่กระโดดข้ามตรงนี้แม่งต้องล่องหนทุกคนเลยวะจะได้ไม่ทับลายกันอ่ะเอ้า กูยังไม่โดนเลย เอ้าเมื่อกี้แบบซื่อบื้อเองนะครับผมจริงๆกูไม่ควรที่จะตายด้วยแล้วตรงนี้ต้องเร็ว อ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยจริงๆจริงๆมันกดย่อได้แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูใหม่แล้วกันแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้หรอกเนี่ยกดย่อได้ปะ กูเป็นเศษเลยเวน ว้า เอาแล้วกูจะไปยังไงอะฮะ เอ้า
Go up on look.
ปลายตีนเผลอไม่โดน เอากำลังจะกระโดดเลยพี่ยังดีนะที่เกมนี้มันให้แบบว่ากระโดดได้สองรอบ อ่ากูเลยจะกดชิปย่อเลยเอาแล้วกูจะไปยังไงอ่ะกูจะไปยังไง ไอ้ลองกดย่อดูเอ้าเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้แล้วกูจะทำยังไง กูไม่ต้องกระโดดสูงสองรอบวะ ว้า กูมันลองอีกรอบหนึ่ง กูจะต้องชนะให้ได้ อือ นี่ไงโอ้เกือบได้แล้ว อะไรวะเนี่ยยังได้อยู่โอเค โอ้โหไม่ผมกะพลาดว่ะคือตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันมันนานเกินไปเร็วๆดีไม่ทันใจวัยรุ่นเลยอ่ะ <laughs> ช้าเกินกู เอาใหม่เว้ยเอาใหม่เว้ย เฮ้ยได้แล้วโอ้กูผ่านสักทีโอ้ในที่สุดกูก็ผ่านว่ะ save save นะกูไม่อยากไปเล่นใหม่แล้วเอาละมาแล้วเราก็จะผ่านด่านนี้อีกกันให้ได้นะโอ้ใช้เวลาไม่นานนะกูก็ผ่านไปได้แล้วโอ้ ชี้ ชี้แม่งมีกำแพงกั้นกูด้วย ทำไมมึงให้กูเล่นใหม่ฮัลโหลอะไรเนี่ยอ๋อมันให้เป็นอาวุธปืนแล้วมึงเอามาทำไมวะโอ้ยเนาะอะไรอ่ะโอ้โหกูต้องมาเล่นใหม่ โอ้ชีวิตกูไม่เป็นไร เออนี่มากูผ่านได้สองรอบติดอ่ะ จริงจังจัดกูตอนนี้มามากูจะผ่านโชว์สามรอบติดให้ดู โอ้ แล้วก็ตรงนี้ต้องกระโดดฟึบฟึบอ่า อ๋อเป็นไงผ่านแล้ว ชิวเว้ยชิวไอ้กูทำไมกู save ไม่ได้ว่ากูอยากจะรู้จริงๆเลยอ่ะอ่ะ save เนี่ยทำไมมัน save ไม่ได้วะอ่ะอ่ะอ่ะสงสัยอาจจะ save ได้แล้วละมั้งแล้วคราวนี้ผมก็รู้แล้วอ่าเอาละมา เฮ้ยก็มันโอ้โอ้ กด retry อ้าวแล้วมันมัน retry แล้วให้กูมาอยู่ตรงนี้ตลอดเลยวะกูว่าแล้วทำไมตรงด่านอื่นเนี่ยมันถึงไม่มีคนเลย ผมว่าไม่ใช่อ่ะผมคงอาจจะต้องไม่กด retry นะ start over อันนี้คืออะไรวะไม่รู้เว้ย save ยังไง อะไรมาตรงนี้ฟึบอ่ากระโดดครับชิวๆ อ่าเป็นไงผ่านได้ตลอดกูมันเก่งแล้วเว้ยและทำไมกู save ไม่ได้กูอยากจะรู้แค่นี้ start โอ เอาใหม่ดูดิกูอยากจะรู้ว่ามันทำยังไงถึงจะ save ได้ทำไมกู save แล้วมันไม่ได้ มา ผ่านเป็นด่านที่สี่เอาล่ะแล้วกูก็จะต้องยืนตรงนี้ไม่เห็นมีหน้าอะไรเลยไม่เห็นไม่เห็นขึ้นเลยว่าแบบเออกูกำลังโดน save นะจังหวะนี้กู save แล้วเรามั่งไปลองดู <laughs> โอ้โน อะไรวะโอ้โหแม่งมาเป็นเพลงเลยเอากูออกไป ไปไกลๆกู You last surprise อันนี้คืออะไรอ่ะฮะไม่พอกูโดดมาอันนี้ปุ๊บกูมาเป็นเพลงโอ้โหแม่งจะตายแม่งกูต้องเปิดเพลงให้กูฟังกูเหนื่อยวะทำไมกูต้องมาเล่นด่านนี้ ทำยังไงให้กู save ตรงนู้นวะกูอยาก save กูขี้เกียจกระโดดแล้ว อันนี้มันคืออะไรวะ sorry อ๋อมันไม่มันไม่ใช่เอ้าก็กวนตีน อ๋อคือมันทำเป็นรูปกรงแล้วก็ขังไอตัวชิปล็อกเอาไว้ก็กวนตีนจริงๆแบบนี้ ว้าได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ยกด E อ๋อเราสามารถเปลี่ยนได้อ๋อกด Z กด Z เพื่อ save เอาเป็นว่ากด Z เป็นการ save เว้ยเดี๋ยวลองดูลองกด Z ดู มากูยังรอดอยู่ โอ้ชิวๆครับชิวๆจังหวะนี้ผมชิวมากๆขอแค่อย่าตายพอแล้วก็กด Z เพื่อ save อ๋อนี่ไง กู save ได้แล้วเว้ยสักทีแล้วแม่งก็ขึ้นโอเคด้วยฟึบตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย ว้าอะไรวะเนี่ยแล้วกูจะผ่านยังไงกด R retry อ๋อนี่ไงกู save มาแล้วหลังจากที่กูต้องโดน กูต้องผ่านยังไงวะฮะ อ่าพอโดดกลับมาตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแม่งก็จะมีเพลงมาให้กูฟังเว้ย <laughs> กูเดินอัดลาวาตายแม่งเลยอ่าเฮ้ยมันมีคนโดดทำไมโดดไปตรงนั้นได้อะ ไม่ได้ดิหว่าแม่งหลอกกูด่านมันดูผ่านง่ายมากเลยนะแต่กูก็ผ่านไม่ได้ว่ะ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าสมมุติถ้าสมมุติผมกระโดดไปแล้วแล้วผมกระโดดถอยกลับมาเอ้า ไม่ถึง จะทำยังไงแล้วกูต้องเล่นยังไงอ่ะ ว้าพอเหอะปล่อยกูไป ปล่อยกูไป เฮ้ยทำไมคนนั้นผ่านได้อ่ะแล้วมันทำยังไงถึงจะผ่านไม่โอ้โหน่ะกูพยายามจะไปมุมนั้นเว้ยแล้วก็มาปุ๊บตรงนี้ ไอ้ นิดเดียวเองเดี๋ยวต้องทำให้ได้ ว้า เฮึบ เฮึบ เฮ้ยติดติดติด เฮ้ยโหเกือบผ่านอยู่แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วกูจะใกล้ผ่านแล้วเออกูผ่านแล้วเว้ยว้าลองดูใหม่กูอาจจะต้องกระโดดออกจากข้างๆตรงนั้นเออเนี่ยกูรอดแล้วเฮ้ย โอเคนี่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 มันมีข้างๆตรงนี้เฮ้ยอ๋อไอ้จริงตายตรงลาวากูยังไม่หงุดหงิดเท่าตายลงในหลุมแล้วนะแม่งมาเป็นเพลงเลย นี่กูยังรอดอยู่ มึงโผล่มาดิ เนี่ยมึงโผล่ช้าเออไปไกลๆไม่อยากฟังเพลงเว้ยลองใหม่ดูลองใหม่ดู เฮ้ยเอาฮีไม่เป็นไรตายตรงลาวากูยังไม่หงุดหงิดเท่าตายลงในบ่อนั้นเว้ย เออนี่กูรอดแล้ว เออแล้วกูจะผ่านยังไง มันต้องมีทางผ่านไปให้ได้สิวะ เออ เฮ้ยนี่มันต้องมีทางเออนี่มากูมาแล้ว เฮ้ยอยากตายโดยแบบไม่มีเพลงได้ไหม มาแล้วต้องทำได้ดิวะทำไมมันจะทำไม่ได้ เออมาตรงนี้แล้วก็หากำแพงก่อน เฮ้ยกูผ่านแล้ว โอ้เมื่อกี้กูผ่านไปแล้วว่ะอะไรวะแม่งให้กูกลับมาเออเออนี่มากูผ่านแล้วหากำแพงก่อน โอเคแล้วมันจะมีอีกไหม มาจากไหนวะเออมากูผ่านมาแล้ว หากำแพง เปิดมาแล้วแล้วก็ยังไงต่อไม่รู้นี่ไงกูรอดแล้ววะ อ๋อกูผ่านแล้วเออในที่สุดโอ้ เพราะมันจะมาจากด้านหลังกูโอเค เอาละมาแล้วนี่ก็คือด่านที่สามด่าน boxing ใช่หรือเปล่าวะ อ๋อมันต้องใช้อาวุธด้วยเว้ยเออเดี๋ยวขอดูหน่อยนะเอาเอากูกด retry โอเคมันต้องใช้อาวุธอันนี้เปี้ยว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 ตายเอาชิบหายแล้วแม่งมาละไอเวน อือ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  อือสวยนี่มากูยิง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 อ่าเรียบร้อยกูผ่านไปได้แบบชิวๆแล้วใช่เปล่า แล้วกูต้องผ่านไปยังไงอะไหนลองกระโดดข้ามพวกนี้ดิเออจริงๆก็พวกนี้ก็ไม่ได้จำเป็นมากสำหรับกู แต่กูจะข้ามไอ้นี้ทำยังไงมันต้องมีวิธีดิวะหรือว่าแค่อย่าโดนสีแดงแค่นั้นพอวะเออเนี่ยเพราะตอนนี้ผมโดนสีแดงเว้ยอาจจะต้องอย่าโดนสีแดงนะ มันโดนอะมันโดนอยู่เรื่อยเลยอะ โดนสีเทาก็เป็นเว้ยฮึบกระโดด ฮึบ เนี่ยมันโอ้โหกูชิบหายแล้วกูไปยังไงอะ ไอเบคอนเอ้ยไอเบคอนไม่ตายว่ะหรือว่าต้องเหยียบสีแดงวะ เหยียบสีแดงก็ตายเว้ยเอากูลองเดินตามเบคอนไป เอาตายเหมือนกูอะเอาชนะพวกนี้ได้มันจะ drop วิญญาณและมันก็จะสามารถใช้ในการที่จะในร้านค้าซื้ออาวุธได้แล้วก็อัปเกรดยิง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 เอาแล้วกูจะผ่านยังไงอ่ะ กูอยากผ่านแล้วไม่ฆ่าแม่งแล้วชี้แม่งแล้วกูต้องไปยังไงอ่ะแถบนี้มันคือตายทั้งแถบเลยนะเว้ยเดี๋ยวลองฆ่าดูดิมันบอกว่าฆ่าพวกนี้แล้วมันจะมีการ drop ไม่เห็นมี drop อะไรเลยขี้โม้ไม่เห็นมี drop อะไรเลยมันไม่มีเว้ย น่ะ โอ้โหเพื่อนมึงผลักมึงโอ้ใจเย็นเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งเนี่ยมันมี shop อยู่ตรงนี้โอเค แต่ว่ากูจะผ่านไปยังไง อ่าเรียบร้อยแต่เป็นเลโก้ไปเลยเมื่อกี้กูเห็นอยู่ เนี่ยกูโดนสีเทาแล้วมันตายเว้ยและฉันต้องผ่านไปอย่างไรเอาแมงกัดคอกูขาดเลยกูยอมแพ้ว่ะคือกูไม่รู้จริงๆเว้ยว่ามันผ่านยังไงแล้วอ่ะเอาล่ะนะครับผมสำหรับโอ้โห เอาล่ะนะครับผมสำหรับในครั้งนี้กูขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันคือกูทนไม่ไหวแล้วจริงๆเว้ยกูหัวร้อนมากตอนนี้นะครับผมเอาล่ะนะครับสำหรับในครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปก่อนแล้วนะผมบ๊ายบาย